สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 พนักงานตรวจแรงงานบริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป รวม 30 ครั้ง 38 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานรวม 2 ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชย สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 93,672 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จรวม 5 ราย สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน 82,532 บาท 28 สตางค์ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์ ปกแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ 4 พุทธศักราช 2566 เพื่อติดตามสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานการณ์โรคและภัยต่างๆ รวมทั้งการกำหนดมาตรการและแนวทางการจัดการของจังหวัดราชบุรี โดยมีนายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 6 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในวันเดียวกัน นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นายสันติติ ตาลเพชร นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมและออกตรวจตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดราชบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีจำนวน 2 แห่ง โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องรวมจำนวน 56 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน 15 คน ลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน 41 คน ผลการตรวจไม่พบการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด และเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก 12 มิถุนายน ประจำปีพุทธศักราช 2566 และพิธีแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก ผ่านระบบซูม โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 1506 สายด่วนแรงงานของประชาชน
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน